จันทราอัสดง หลี่ซูซูได้รับภารกิจป้องกันไม่ให้มนุษย์ธรรมดาอย่างถานไท่จินกลายเป็นเทพปีศาจ เธอเดินทางย้อนกลับไปในอดีต 500 ปี และเข้ามาสู่ร่างของเยี่ยซีวู่ซึ่งได้แต่งงานกับถานไท่จิน เจ้าชายตัวประกันจากอาณาจักรจิง ภายหลังเมื่อเขาหนีกลับไปอาณาจักรเดิม และกลายเป็นจักรพรรดิทั้งสองพัฒนาความรู้สึกให้กัน และหลี่ซูซูเสียสละตัวเองเพื่อเปลี่ยนแปลงชะตากรรมของถานไท่จิน หลังจากสูญเสียหลี่ซูซูไป ถานไท่จินผู้โศกเศร้าค้นหาวิญญาณของเธอเป็นเวลา 500 ปี และเขาได้พบกับหลี่ซูซูอีกครั้ง ขณะที่ทั้งสองฟื้นคืนความรัก เหล่ามารก็ติดตามมาพบ และขอให้เขากลับไปเป็นเทพปีศาจ เมื่อเผชิญหน้ากับชะตากรรมอันโหดร้าย และเคราะห์กรรมความเข้าใจผิดที่กระหน่ำซ้ำเติมอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ท้ายที่สุดถานไท่จินก็ต้องกลายเป็นเทพปีศาจเพื่อดำเนินแผนการหยุดวันสิ้นโลก